ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้อากาศก็กำลังร้อนนะเพื่อนๆ นี่ โหลไรนี่ โหลไร โหลปลิงนะเพื่อนๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ นึกว่าแม่เกลียดตีนนวลนวล <laughs> โหลใหญ่มาก
ป่าไปจัดตีก็ย่างตายมั่งละมั้ง เล็บ
ต้องโหลเป็ดสดเลยนะ
ของเล็บที่ร้านก็เป็น เรื่องอะไรไม่รู้
น้ำปลาหวาน
นี่ไม่ตายนี่ นี่ไง
น้ำปลาหวาน
ไม่ต้องไม่ลงมานอนล่างวันนี้
ไม่เอา ข้างหวานนะ
เปรี้ยว
เออ ไหนเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวยังไง
หดข้างล่างนิด นี่แม่เจี๊ยบเป็นชิ้นใช่ เออ พอเจี๊ยบเลยไม่ใช่เปรี้ยวไหมนะ
เออ นี่ โทรมา
อ๋อ
มา รถเลยตีนโต้โต้ยังเลยก็เลย
เจี๊ยบใช่หรือเปล่า
มันได้เร่งตู้เอามาไปส่งเลย มันไม่อยู่พอดีอะ
น่ากิน
เอาตู้ตัวอย่างเลยขอบคุณมากค่ะ
เล็บดำปิ๊กเลยไอ้หนูควายหนู
พบเกียร์ได้สามทีหรือสี่ทีนี่ก็
นี่ไง
เป็นพบลำไม่เลย
มันทำไม่เป็น มาตะ
มาค่ะ
ไอ้นั่นเติ้นไม่กินนะแม่ เติ้นเชียร์ตำเรือ
ทำเลยไม่เละเวลาที่แม่ทำนี่ นี่ อันนี้ ให้ถึงเด็ดกด ให้ถึงเด็ดโกน
น้ำปลาหวานของแม่ แม่ว่าทำสูตรขี้คร้านเนาะ
เออ
สูตรขี้คร้าน <laughs> แต่ลูกเป็ดป่งน้ำปลา น้ำตาลนะ ไอ้เก้าอ้อม สวยหน่อยๆ พอกินกับน้ำปลาหวานไม่มีรสชาติแบบว่าเปรี้ยวเลยนะ
ถ้าว่ากินทั้งเม็ดพันนี้มัน
50 โล 50 นะ โหลปลิง
โหลปลิงมันโหลเล็กมากเหรอ
โหลปลิงเนี่ย
เออ เนี่ย มันสมบูรณ์เนี่ย พันนี้ ปีแล้วมันใช่กูมันเยอะกว่านี้
ปีแล้วไม่เยอะ ปีนี้เยอะ โละน่ากินนะ โละสมบูรณ์อย่างแรงเพื่อนๆ ไม่มีแผล ไม่เลย ไม่ช้ำ ไม่เลยเลยนะ ก็ขึ้นนะ พี่ไม่กินแล้วพี่ มา
นี่แกถึงยามโลว่าแล้วนี่นะ
โอ้ เคยรู้จักเจ้าของช้างมั่ง ผู้เลยวัดลุงน่ะ
ช้างหน่อย
วัดโมเสส ช้างนี่ก็อยู่ทางบน
เพื่อ
แมคโครที่มากัน
ถึงเดินตัวบอกลุงเน้นนะ
ว่า
ก็เล่นในเฟซไม่อ่านเลย ถึงก็เจ้า
อร่อยมาก
ไอ้เจ้าก้อย
คำโตโต
เจ้าก้อยรู้ไว้แล้วมันเจ้ากันเนี่ย
แม่ ข้าวไปโมโม่จางเตื้อสักทีสองทีเลย
เฮียได้ลึกไว้ก่อนนี่เพื่อไม่ถึงเล็ดอัน
ตกมันเนี่ย
ทีหลังก็หันมันไปเอง
มันไม่เละอะนะ นิ้วดำกาด เพราะว่าเราเล็บม่วง
เออ เล็บดำปิ๊ก
ไม่ต้องถามมา ไว้อาบน้ำยัง
กินได้เม็ดหนาเลยมาพี่น่ะ ไม่ได้โปรมาสักอย่างน่ะ
มาเร็วพวก มานี่ก่อน ตาลงคลิปอยู่ดิ
เนี่ยยังไม่อ่อนน่ะ
อร่อยดีนะป้าแม่ โละมันไม่ช้ำ
ต้องแช่ไว้สักนิดเนี่ยนะ ให้มันเข้าเนื้อ
โรยเบวันนี้น่ะ ถึงนี้เช้าไว้ได้บ่าย 2 ว่าน่ะ กลางคืน มีตัวโจรมันทำวันประมาณนั้นน่ะ
มาเลยเพื่อนๆ ทุกคน เที่ยงๆ นะจ๊ะ เที่ยงๆ ควานใส่ถึงแช่ไว้ได้ดีสักคืนเนาะ เข้าเนื้อเพื่อนๆ อร่อย
เดี๋ยวยะนุ้ยทำโละม่วงสูตรที่นุ้ยทำกินนะ ให้เลย
นิ่งๆ โฟกัส มันเหมือนเลื่อนๆ อะนะ มันเลื่อนๆ แบบมันคือไม่รู้ มันไม่จับ กล้องมันไม่จับ แต่ดีว่ากล้องตัวเก่านะ เพื่อนๆ เนาะ ชัดดีเพื่อนวะ
เล็บน้ำพริกกินเป็นม่วง
เที่ยงๆ เที่ยงๆ ยั่วน้ำลายติ
กินไม่ได้
พี่ควรเย็ดเดี๋ยวนี้
เออ กินนะ
เดี๋ยวนี้กินนี่
<laughs>
ไม่เอาป่ะ
ไม่ใช่เปรี้ยว
กี่รัว
ไม่เปรี้ยวสักนิด ดาดา
เออ
ดับจี้ดาดา
เราเป็นเจ้าเลย เนี่ยเราแม่มันนะ
เห็ดม่วงก็กินนะ นี่ก็กิน
เคย
ตัวน้ำมัน
อร่อยดี
หวาน
โลมันตึงอะ
เละนะ เพราะว่ากินทั้งเม็ดถึงมันจะเปรี้ยว แต่พออยู่ในนี่หวาน
เออ
เก็บเม็ดนี่เปรี้ยว
พี่ลองกินทั้งเม็ด
พี่ลองกินทั้งโลเลย
กินทั้งเม็ดเลย
จะเปรี้ยว แต่มานี่หวานจิ๊บเลย
พี่ลองเลย
มันเปรี้ยวแค่เล็ดมันนะ
ไม่ใช่เลย กันเปรี้ยวแค่เล็ด ไอ้นี่ก็ต้องเปรี้ยวกันเลย เพราะนี่ก็มาอยู่แค่เม็ด
เลยวันนี้ มันแพงตัวนะ เปรี้ยวนิดนะ
ดูแต่แค่เล็ด แค่เล็ดเนี่ยเปรี้ยว
เม็ดโปะไอ้ล่าไปกวนหวานดิ
อย่าว่า
เม็ด
อีนุ้ยมันกวนเปล่าๆ หัวเราเดียว ไม่ใช่มันเกตได้เลย นี่เดียวทางบ้านนะ กวนแล้วไม่ใช่ได้โปะเลย
เที่ยงๆ นะคะ เพื่อนๆ มาเลย ดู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 
เน้นๆ ครับ เน้นๆ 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 เน้นๆ
คำโตโต นี่จ้า ชัดไหม ชัดไหม ชัด
กินไม่ได้ก่อนเลยนะ
เน้นๆ ครับ เน้นๆ
เปื่อยที่รัก
เดี๋ยวมันลงให้เห็นกล้อง กล้องมันไม่เห็นมันนะ
โอ้ มาแล้ว นี่เปิด
เอาเดี๋ยว เอาไป
น้ำดาที่ได้เลยเนี่ย มาเอานี่ก็เปิด
เน้นๆ เน้นๆ เน้นๆ
คือไม่เปรี้ยวนะคะเพื่อนๆ คือถ้าเปรี้ยวนี่คือเราก็ยอมกันหมดแล้ว แต่มันไม่เปรี้ยว
มาว่า
มันจะหวานๆ แล้วก็สดๆ เลย แม่เก๋รถไปป่าเที่ยงไปเลย
หวานๆ แล้วอมเปรี้ยวนิดนึง เลยมาหวานน้ำปลาหวาน แล้วก็เค็มน้ำปลา
เดี๋ยวเก็บไปเอามะม่วงละ
ยังมะม่วง ลืมกับตา
กินโลม่วงกับทะนะครับ
กรอบเลยเดี๋ยว <laughs> แกบ้านคุณ
เมนูใหม่ โลม่วงกับทะ มันไม่ใช่เผ็ดนี่แหละที่เราต้องซื้อกันวะ
มันว่าน้ำปลาหวานกี่กรัม ถ้าน้ำปลาหวานไอ้นู่นคือต้องใส่ลูกเป็ดนู่นเลย
หวาน
ลูกเป็ดหวานนี่น้ำปลาหวานกี่กรัม
กินแล้วก็
แม่ มานี่ มาเด้อมาเด้อ
แม่มีกุ้งแห้งมา
คือแม่จะ
เราใส่กุ้งแห้งนะกินนะพี่นะ
มาเพื่อหน้าเพื่อนไหนนู่นกันล่ะ <laughs> เหนียวไก่เหนียวไก่ เหนียวหมูเหนียวไก่
เหนียวหมูก่อน เอาแต่แบบ
เบียร์นะเบียร์
หวานเจ๊เว้ย
เดี๋ยวแต่อย่าเพิ่งกินก่อนเจ๊ไปก่อน
พวกเองมีไม่กินนะ
เออ โลเนี่ยแม่ โลทนเหมือนนี่ถ้าว่าโลโทนี่แหละกินได้ แต่พอของเองถึงแล้วโอ้ยตาโกนเต็มเม็ด
นี่นึกถึงโลอ่อนๆนะ
น้องอยากกินลูกกล้วยเย็นปีทำน้ำปลาหวานปุ๊บเคยกินไหมลูกกล้วยป้าดังลูกอีอ่ะหรือน่าแม่นะหายากแล้ว
เล็กๆก็เราจำว่าสมมติว่านะ
โอ้ยนี่ลูกกล้วยหายากแล้วนะลูกกล้วยโอนนะไม่มี
ต้องทำคือนะ
นุ้ยไม่ได้กินโลโก้เฮียมาแล้ว4 ปีอันเนี้ย4-5 ปี
เหมือนนั้นแหละหายากกล้วยบันโดมโกนมันก็โกนต้นหมดเลย
กินอยู่พี่ตองอยู่วันเต็มเม็ดเลย ไม่รู้มันอยู่หน่อย
ลูโรยโรยซี่เห็นเดียว
อยู่พี่ตองอะ
โลโกเอียบ้านเวิร์นนั้นก็เรียกถ้าพระอื่นก็เรียกโคเลนไม่รู้
เอาไอ้ไม่ใช่
ไอ้บ้านเวิร์นก็เรียกโกเอียคือหากินยากนะคะเพื่อน
ลิ้นจี้ป้า เอา ลิ้นจี่ป้าเอาพี่เพื่อนไปเนี่ยไป search เลยใน Google นะ
เออลินจี้ลินจี้
เนี่ยคนเล search กันเท่าไหร่นี่
โลโคเลนโคเลน
เล็กๆอันนี้น่ากิน
สิงเจ้าท่า
หาเรื่องขี้ เอาหนูว่าพี่หลงวิทย์แม่
ไม่ใช่ พี่ลงวิทย์ไม่ใช่แม็กนะ
ผมถึงยิ้มหวานๆสักทีวะ
ขอเฮงบ่าวนี่
คนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งนะคะ
เดี๋ยวพอซื้อให้สักโลเอากระดิ่ง
นึกคาดได้ไหมกันเส้นนี่ปะ
อยู่กันปืนลามากันจัน
คือถ้าเราพาไปไหนกล้องมันจะไม่ห่วยเลย พอเวลาตื้อได้แบบนั้นมันพามันไม่อันวิ่งก็ไม่ชุนนี่
กี่บาทนะ
ปัน
อ๋อไม่ใช่แป้งเลยนะ
ไม่แป้ง
เบื่อไปโลม่วงไอ้ม่วงเลยโลละ
เออ แม่ ได้เบอร์
โกโก้เนาะ
เริ่มลงไม่แม่นเลย
อ่ะนึกว่าไอ้นวลรถค่ะ เพื่อนไอ้นวลนี่เอง
แน่
เดี๋ยวหมาเต็มเม็ดนะตัว
ทำดีเก่งตัวนี้
ประกาศขาย ไม่ใช่ ประกาศ
ใครที่เอาไปเลี้ยงได้เลย ลูกหมามาเจ็ดตัว
เหลือ มานี่ มานี่ เหลือไม่ เราตายเลยตัวไม่ปะ
เอ้า
มา
ตายปะ
ไม่ตาย
ไอ้เรื่องก็
ไม่ตายตัว
อ่ะ ฟรี แจกฟรี จกฟรีเกอรี่ เออ
อ๋อ
กินเลย
หมา
หมาสามแยกอันเลย
ว่าเพื่อก็
หมาเคยมากัดเกลือ ว่าเกลือมันจะโก 199 เจ้าของดูแลดีเลย
เออ สามแยกหน่อยอะ
สามแยกแกอยู่กับที่
นี่รองเท้าก็โชว์อันนี้ไม่ได้นี่ไง
ยาเลย จับเจ้าได้
นี่ก็ช่วยกันเลี้ยงอยู่นี่ ลูกหมาเนี่ย คนนู้นเอานู่นมาให้กิน คนนี้เอานี่มาให้กิน
เผื่อ
สูนเลย
เนี่ยว่ามันไม่ส่ง มันส่งอันน้ำไปเต็ด มันเสียหลายพันเลยมันไม่ ที่ 500 500 อะ เคย มารบกวนก่อนนู้น อ๋อ เออ
คอยตามคอยก็
น้ำเต็ดเอาไว้
เดี๋ยวน้องตามหน่อยว่าได้ไหม
ก็เละแต่ชีวิตมันอยู่กันเพื่อ
เห็นเรื่องมาบ้าได้ไปดัน
เห็นนานโจรป่ะ เออ เดี๋ยวน้องตาไอ้ติดน้ำกัน
มาคือไปนะ
คุ้มมันเม็ดเนี่ย เม็ดคุ้มไหมเพิ่งรับพี่กุณนะ
เออ คุ้ม
ใครครับ
ไม่กลั้นเนี่ย รับเม็ดกัน
อย่างอีมาไหม อย่างอีปะ
น่ะว่าได้
เออ
ไม่กล้าแต่เชื่อเมีย
เออ เอาอีมาเนาะ
เห็นแล้วไหม
เลอะปิ้งนี่
ช่างนะ
อ๋อ ขายเยอะเนาะ
อ๋อ ร้านพี่ดาวพี่เดือน ไปแต่ไปเอาลูกไอ้นู่นกัน เรามองไปเดี๋ยวไปกันไหม
โอ้ ไม่กล้าแต่เชื่อนี่ก็เหมือนกันมา
คือก็เชื่อ
ไม่กล้า
พี่ควร พี่ควรตัดในใช่ไหม
มีหลายรูปแบบคนเรา
นั่นพี่ ติดอันนะ คุ้ม
โรยตาหน่อยน้อย
คนที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้เฟิร์นกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมเลยนะคะขอบคุณค่ะ
อย่าย่อเปือ